พี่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 อยู่แบบไอเนี้ยปาไม่อยู่กี่วันวะปาไม่อยู่นานปะ
ฮะ ไม่รู้มาห้าวัง สี่ห้าวัง
<laughs>
มามาไปไหนอ่ะอูพี่จูบัสแน่
อะไรแก้แก้อะไร
มาหามาหาหัวไปเลย
หายหัวมึงใช้คำว่าหายหัวกับกูเนี่ยนะ
หนู หนูคิดถึงบ้านแน่ๆครับ
ฮะ ใช้คำว่าหายหัว
มาหนู ทำไมอ่ะ
หืม
มาให้ให้ให้อะไรหายตัวเหรอ
อยู่ไหนวะเนี่ย หนูมีผัวอ่ะ ว่าใช่
ไม่มี
ชัดเลย
ชัดเลย
ไอเกลจัดการดิ
ขอข้าวหน่อยค่ะพี่ชาย
ไอเกลเอาเข้าเกลเกลเอาเข้าเกลเกลเอาเข้า
มีผัวเหรอ ฮะ
จะตายแล้ว
จะบอกอะไรนะ
กระเป๋า หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดจ้ะ
นี่นะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
เกลเกล ไม่ได้เขากินข้าวอยู่ไอเกล มานี่มานี่ลงมา ไอเกลเร็วเออนิดนิดหน่อยหน่อยนะ เออ
มันทำรู้
ใส่กางเกงเท่จังอ่ะ
เออนิดหน่อยไม่ได้หรือไงฮะ
อ้าว
อย่าเพิ่งขึ้นรถ กินให้เสร็จก่อน กินเสร็จ
อ้าว ทำไมทำลูกอ่ะ
เดี๋ยวก็ยิงแม่งเลย เฮีย เอาน่ะอย่าคิดมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแทงลูกเพื่อให้สาวขึ้นรถเนี่ยนะ
อืมทำไม
โอ้โห เฮียลูกจริงมั้ยน่ะ
เรื่องปกติ
ชีวิตอย่างใด
คือเปลี่ยนเบอร์ใช่ไหมยังไงก็ต้องเป็นเบอร์ใหม่ถูกไหม
ใช่เปลี่ยนเบอร์แล้ว แต่ใจยังไม่มีให้เปลี่ยนไม่ หาผัวให้หน่อยดิพี่
เปลี่ยน
เอ้ยอย่า
เมื่อกี้พูดอะไรเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะพูด
ใช่ใช่ หาผัวให้หน่อย
หาผัวให้หน่อย
เออหาผัวให้หน่อยได้ยินไหม
กูเครียดว่ะ
อยากมีผัวสิบคนน่ะดิพอดีไม่ค่อยมีเงินอ่ะ
อ่ะก็ลองไปมีดิเอาลองไปมี ลองดู
ไม่ ไม่ไงก็จะได้แบบแบ่งเบาภาระไง
เออลองดู
อะไรวะ แบบ
อ่ะลองดูเอาลองดินะ
ให้เงินคนละห้าหมื่นไงมีสิบคนก็รวยไง
อื้อหือกูจี๊ดมาก
หาก่อนนะ
หาก่อนนะ
รักพี่เกียร์นะคะ มาทำอะไรอ่ะ
ได้ครับ ดูนี่ไอเกลมึงสเทนเดี๋ยวเดี๋ยวลอยเกลลอยเกลขึ้นมา
สงสารน้อนว่ะ
เกล เกล สอนดิดูแลหน่อยดิ
สอนเหรอ
เออ
เรื่องอะไรอ่ะ
เออก็
ไม่เข้าเวรได้ทุกวันคือเราอยากเป็นหมอ
ไม่รู้เรื่องจากการดิไปฟังต่อละ
คือ อันนี้ขอตอบให้ก็คือกรณีเนี้ย
เรียกพี่เรียกเรียก
คนที่ไม่ว่าง
เรียกแม่
แม่อะไรจีบแล้วเหรอ
สล็อตอยู่ของหมออยู่แล้ว
จีบแล้ว
ไม่ให้ ซึ่งคุณจะไม่ว่าง
จีบแบบนี้แฟนไม่ว่า
กี่เดือนเดือนหนึ่งคุณ
ไม่มีแฟน
ถ้าคุณอยากเป็นหมออยู่คุณก็ทำ
เกียร์ไม่มีแฟน
ปกติ
อ๋อ
ให้หนูเรียกมีเลยเหรอป้า
เออมีอันใหม่
เรียกใหม่ด้วย
ถ้าผมให้พูดตรงๆก็หมอแอร์ตอนนี้น่าจะปีหนึ่งยังไม่เข้ามาเลยมั้งแต่ยังอยู่หมอ
สอนไม่ได้อะดิป้า
อะไร
ป้าให้หนูสอน
สอนอะไรอ่ะ เอออยากสอนอะไรก็สอนอยากสอนอะไรก็สอน
พี่
ว่าไง
ยังยังยังไม่ได้เป็นตอนเนี้ยจีบอยู่
ผมรู้เหมือนกันว่าถ้าพี่เอา เวรออกเนี่ยจะจะรักกันจริงหรือเปล่า
มันเป็นสิ่งที่จะทำอยู่แล้ว
เอออยากรู้จริงๆเลยว่าถ้าเอาเวรออกเนี่ยจะช่วยกันจริงหรือเปล่าจะอยู่กันครบจริงๆหรือเปล่า รู้เหมือนกัน
อ้าวเดี๋ยวคุยเลยแล้วกัน เราทั้งหมดที่เนี่ยอยากเป็นหมอ ทุกคนถูกต้องไหม รักในอาชีพหมอไม่ได้คิดที่จะไปเล่นแก๊งไม่ได้คิดที่จะฟาร์ม เพื่อให้ฟูออกไปเล่นแก๊งถูกต้องไหมถ้าเกิดว่าถูกต้องกรุณาชี้นิ้วขึ้นด้วยครับ
ฟาร์ม
มันมีอยู่นะคนที่จะออกเพิ่งมาคุยกับผมเมื่อตอนสองวันที่แล้วเองนะ
แต่ชื่อคนที่จะออกอยู่ไม่ใช่เหรอ
อยู่ในนี้ด้วยนะ ไม่ไม่ออกมาครับ
ตอนนี้มีโอกาสชี้แจงแล้วนะครับกรุณาชี้แจงให้ถูกต้องตามสิ่งที่ได้ข้อมูลมาไม่งั้นเดี๋ยวไปพูดย้อนหลังอันนี้ไม่โอเคนะ ตอนนี้มีโอกาสแล้วนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นหรืออะไรได้
อันนี้คือการชี้ว่าใครอยาก อยากอยู่ต่อบ้าง เอาจริงๆพี่คิดว่าถ้าใครอยากออกไปเล่นแกงก็ควร ออกได้
ถูกครับ
ก็ควรออกมานะ
เออถ้าแบบ
คุณส่งรายชื่อ
โอ้ยไม่มีนานแล้ว คุณดูก็รู้
เออหนู มีแผนจะออก
ฝาก support ด้วยแล้วกัน
เป็นไว้ที่ประชาชนปกติแล้วก็มาสมัครหมอ
อ่าฮะ
แค่จะแจ้งไปก่อนว่าจะไม่ได้ทำต่อ
ถ้าเกิดว่า whitelist ประชาชนไม่น่ามีปัญหาครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรารบกวนเอ่อนี่ครับไปยืนอยู่ตรงนู้นเลยครับตรงพี่ยูเลยครับ อ่าโอเคคนที่มี whitelist ประชาชนที่อยากจะออกอยากเล่นแก๊งไปยืนตรงนู้นเลยครับ
รับเงินแดง
ไม่ผิดถูกครับจริงอะทำได้ตอนนี้มีอิสระในการตัดสินใจพี่อยากให้เลือกตัดสินใจตามที่ตัวเองอยากทำนะไม่อยากให้เกิดการเป็นพูดย้อนหลังทีหลังว่าโน่นนี่นั่นโดนบังคับไม่อยากให้มีนะครับ
นะครับ
จะทำพี่เหรอครับ
ถ้าเราเราถ้าถ้าถ้าเป็น whitelist ประชาชนแต่ยังอยากทำหมออยู่ก็คือมันก็ยังคีบ whitelist ประชาชนอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
คุณถือสิทธิ์ whitelist ประชาชนครับคุณจะสมัครตำรวจหมอหรืออะไรก็แล้วแต่คุณ แต่คุณต้องเริ่มมาสอบใหม่ กับพี่กับสวิตตี้เท่านั้น
อ่างั้นลุงขออนุญาตถาม อ่า พอดีลุงอ่ะเป็นหมอมาจาก multiverse ใช่ไหม อยู่นู่นมาสี่เดือนแล้วก็สอบมาที่เนี่ย สัญญาปีหนึ่ง ถ้าถึงหนึ่งปีแล้วอ่ะ ถ้าลุงมีโอกาสจะได้ไปท่องเที่ยวในฐานะประชาชนฟาร์มบ้างอะไรบ้าง ถึงตอนนั้นเราค่อยคุยกันใช่ไหม หรือว่าสัญญาจะมีเปลี่ยนไหม
ผมว่าสัญญาเปลี่ยนไปหมดเลยดีกว่า แล้วก็ใครที่มีสัญญาว่าอีกกี่เดือนจะเป็นหมอเป็นหมออ่ะผมว่าอีกกี่เดือนจะเป็นประชาชน ผมว่ามันยังไม่มีดีกว่า
อ่า
งงไปหมด
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น ถ้าเกิดว่าสมมติใครที่ทำงาน มาเกินครึ่งของสัญญาที่กำหนดไว้แล้วอะเดี๋ยวผมแนะนำนะ ให้ไปคุยกับสวิตตี้ให้ไปคุยกับสวิตตี้แต่ส่วนสัญญาพวกเนี้ยผมจะเปลี่ยนใหม่หมดเลย
น่าแกล้งมันคุย
ถ้าเกิดว่าคุณออกจากหมอ
เออมันน่าแกล้ง
เวลาคุณเข้ามาไว้
แล้วประชาชนแกล้งแม่งเลย
คุณควร
เอาไปละ
ถ้าเกิดว่าสมมติ
น่ารักเดียว
แกล้ง
คุณอยากที่จะออก
เอาไปละ
เดี๋ยวเราเปิดสอบให้ แต่มันก็ต้องแล้วแต่ character
ประสาท
ผ่านหรือไม่ผ่าน เป็นกรณีพิเศษเลย เปิดสอบให้เลย ไม่ได้เกี่ยวกับ
กล้ามาพูดดีนะพี่
การประกาศของประเทศ ผมถือว่าคุณเข้ามาเพื่อช่วยสังคมแล้ว
เขาโตแล้ว
ตอบแทน
ดูก็รู้
เปิดให้สอบเลยแต่ว่ารีตัวนะ
ว่าเขาโต ลุงจริงอ่ะไม่ใช่ลุงปลอมอ่ะ get ป่ะ
จริง
เออลุงจริงอ่ะดูก็รู้ว่าลุงจริง
ดูมีเหตุผลดี
แล้วลุงป้อมอ่ะ
ส่วนเรื่องของลุงอ่ะลุงไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกครับ
เก็บไว้ด้วยพี่
เฮ้ย
การทำงานของลุง
พูดพูดให้เซ็งพูดให้เซ็งเฮีย
ไม่รู้ ไม่รู้
สัญญาไว้ที่หลังก็ได้ครับ
ก็สบายใจหน่อย
ค่อยคุยทีเดียวก็ได้
เอา whitelist ประชาชนที่จะไม่ได้ออกแก๊งไอ้หนูหนูหนูหลบมาหลังสวิตตี้หน่อย whitelist ประชาชนที่จะไม่ได้ออกแก๊งอ่ะนี่ครับ ยืนยืนข้างหน้าพี่ยูเลยครับ whitelist ประชาเอ้ยไม่ใช่ whitelist ประชาชน whitelist ประชาชนที่จะเป็นหมอต่อ เอางี้ whitelist ประชาชนทั้งหมดอะไปเลยไปยืนหน้าพี่ยูเลยครับ
ไม่ได้เป็น whitelist หมอ ยืนฝั่งนี้
ไอเกียร์หลงสวัสดีครับพี่
อะไร
ครับ
มึงเรียกกูทำเฮียอะไร
เกียร์คนอยู่เยอะจะด่าทำไมล่ะไอ้
กูวิปเปอร์ไอ้ควาย
มึงสิควาย
มึงสิเฮียโง่
ต่อไปนะครับไอ้ทั้งหมด
กูจะด่ามึงออกทำเฮียอะไร
มึงดูสภาพมึงแต่งตัวเฮียอะไรของมึงเนี่ย
อ่ะแล้วมึงเป็นเฮียอะไรกับกูล่ะหึ
เออถ้าเกิดว่าสมมติ whitelist ประชาชนที่อยู่
มึงไม่ต้องเดินตามมึงด่ากันตรงนี้
นี่ครับ ยืนตรงแฟกตรงนี้นะครับ เอ ที เอ็ม ไอแฟก
พี่จะไปไหนอะ
แฟกเลยครับ
พี่ไปไหน
ไม่
ประชาชน
เห็นมึงด่ากัน
ใช่ไหมครับนะ
ที่ประชาชนที่อยากอยู่หมอต่อ
ผมได้ห้าร้อยโลมาแล้วนะพี่
โอเคครับ
เดี๋ยวไปโอนได้
กี่ใบครับ
ไม่เป็นไร
ตรงนู้นด้วยนะรวมไปถึงตรงนู้น
เอามาทำเฮียอะไรจะฟาร์มหรือไงไอสัตว์
เดี๋ยวนะนะหมายถึงว่า
ผมไม่มีรถใช้
ใช่ใช่ใช่ที่
แล้วมึงให้พี่กูขับห้าร้อยโลเนี่ยนะไอ้ควาย
ฝั่งนู้นออกฝั่งนี้อยู่
เฮียพี่กูเป็นใคร
ห้าร้อยโลมีไว้เก็บของ
ประชาชนแต่อยากเป็นหมออยู่ต่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปอยู่แถวกันครับ
ไปไหนอะพี่
ไปไหนพี่หลง
คนที่เป็น whitelist ประชาชนอยู่แล้วอ่ะ
เป็นหมอ
มึงให้ห้าร้อยโลพี่กูเนี่ยนะมึงเห็นพี่กูจนเหรอ
อันนี้คืออยากออกใช่ไหมครับตรงนี้
ขายหมดเลยไม่มีรถเก็บของ
ถูกต้อง
แล้วยังไงกูว่ามีเดี๋ยวกูให้เองอะพี่กูทำไมไอ้สัตว์
ออกไปฝั่ง
ไม่อยากออกไปตรงนู้นไม่อยากออกไปตรงนู้น
ไอ้เหี้ยไม่ต้องเสือกกับพี่กู
ก็
ใครก็ได้เงียบเงียบสักคน
สรุปทั้งหมดเลยก็คือ whitelist ประชาชนใช่ไหมครับแล้วก็มี
มึงเงียบดิอ่ะมึงก็เงียบดิ
เพื่อป้องกันปัญหา
มึงก็เงียบก่อนดิสัตว์
คนมาสอบเสร็จปุ๊บเฮ้ย
พี่หลงไปไหนพี่
ลูก
พี่กู
ป้าน้าน้าอามาสอบ
เริ่มเข้าหา
เพราะฉะนั้น
จะพูดในรถได้
ส่วนกลางของสภาจะเป็นคนสอบ whitelist
เออทะเลาะกันเดี๋ยวรถได้
หมอให้ไม่ต้องเป็นห่วง อันนี้คือไม่ต้องเกรงใจนะครับ คุณไม่ได้เหนื่อยแน่นอน คุณไม่ได้เหนื่อยแน่นอนเดี๋ยวผมให้ส่วนกลางเหนื่อยแทนเดี๋ยวเขาสอบหมอให้ เพื่อความแฟร์เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครอ่ะความสามารถทั้งที่จะ
เดี๋ยวมาทองจะออกหมอไม่ใช่เหรอไปยืนฝั่งนู้น
นะคะแล้วเรื่องกฎหมอที่ต้องสอบในพื้นที่ที่จะต้องสอบตอนเข้ามา
ยืนข้างหน้าเนี่ย
ส่วนกลางเป็นคนสอบเหรอในเรื่องกฎหมอใช่ไหมครับคือถ้าเกิดว่าสมมุติอ่ะเขารู้กฎรู้กฎหมอก็คือคุณเปิดชีทให้เขาอ่านอยู่แล้วถูกต้องไหม
มันมันมีคำตอบ
ไม่ครับเราจะให้เขาทำการบ้านมาก่อนครับประมาณ
มีมีการบ้าน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้เมโลไปตามข้อมูลเรื่องการสอบแล้วกันว่าเป็นไงพวกคุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อยหรือถ้าเกิดว่าพวกคุณจะส่งคนมาเพื่ออธิบายสโคปงานก็ไม่มีปัญหาครับเอาเดี๋ยวเอาเข้าเรื่องกันดีกว่า
ใครนะ
คนที่เป็น whitelist หมอ
โอเคโอเค
ผมจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยก็คือผมไม่จำกัดระยะเวลาก็คือคุณเป็นหมอแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่คุณอยากเล่นแก๊งหรือว่าอยากเป็นประชาชนเดี๋ยวจะให้สอบส่วนตัวเลยกับสวิตี้ถ้าคุณ character ผ่านถ้าคุณมีจิตวิญญาณที่โดดเด่นผ่านแน่นอนไม่ต้องห่วงเรื่องนี้แต่รีตัวนี่คือเงื่อนไข
คือเรื่องของการทำงานหรือว่าทั้งเรื่องของการเข้าเวร
นั่นนั่น
ในในการการขาด
ทำอะไรไอ้เกลสอนอะไรเนี่ยนานจังวะ
สอนอะไรอุ้มเมมโบอะไรกันวะหัวได้ดูดัง
ใช่
เกลกำลังโชว์เบอร์ผู้ชายสิบห้าคนให้ผมฟังครับพี่เมื่อกี้เนี่ย
เอาดี
ไม่ใช่ไม่ใช่เขากำลังสอนกันเมมเบอร์อยู่
แล้วเมมเบอร์ใคร
ผม
เมมเบอร์ฟูฟูไง
เออ
เขาบอกให้ผมไปหากันสิบห้าคนที่เหลือ
ไม่ใช่ทำไมไม่ใส่ร้ายหนูล่ะ
เออทำไมชอบใส่ร้ายตอนนั้นก็เดินมาแทงงงมันไม่เป็นความจริงเลย
เขาไม่ยอมจ่ายเงินให้ดูดิบ้า
จ่ายอะไรอะถ้าจีบจริงก็ต้องจ่ายอะสรุปจีบจริงป่ะไอ้เกล
เขาจีบหนูแล้วเขามาหาหนูทุกวันเลยนะ
อ่ะไอ้ลอย
เขามาจีบผมก่อนพี่
หนูเคยจีบเขาแต่ว่าเขาแต่ว่าตอนนั้นเขามีคนอื่นหนูก็เลยเลิกจีบเขาอะแล้วเขาก็มาจีบหนูใหม่ไม่ว่าตอนนี้เขาจีบหนูนะ
ไม่ได้จีบกับพี่ไม่ได้จีบพี่เชื่อผมปะเนี่ย
เออ
เชื่อปะเนี่ย
เออเชื่อ
ป้าหักเลย นะป๊า
รู้
แล้วจีบหนูใช้กี่บาท
จีบหนูใช้กี่บาท หมายถึง
เอ้า
พี่พี่คนไหนรับเหรียญ skin
พี่พี่พี่ให้ทั้งหมดเลย
ครับ
อุ้ยเท่าไหร่อ่ะพี่
เฮ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
เปล่าเลยครับ
เท่าไหร่อ่ะ
กระเป๋า
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
เก้าแปดแปด
เท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งหนึ่งสิบสามล้านของพี่เฉิน
สักสักครู่นะ
แล้วมึงเอาตังค์มาจากไหนวะ
ตังแก๊งไง
ทำไมกูไม่มี กูไม่มีตังค์ไอ้ก๊อตกูไม่มีตังค์
เออเดี๋ยวของแก๊งรับให้
ฮะ
ไม่ไม่กูยังไม่รับกูรอเปิดกาชาก่อน
ไม่ไม่ใช่มิเกลเขามาขายของเออ
ใครอ่ะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอซื้อของมาแล้วกันหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ
อะไร
เคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้ว
นับนับนับเหี้ยอะไร
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับพี่
มึงก็รีบเอาของให้เพื่อนกูดิฟาด
หนึ่งเลยนะครับ
หนึ่งหนึ่ง
พี่ก็จะเร่งผมสิ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ผมก็กำลังให้อยู่
กระเป๋าแล้วกระเป๋าเลยครับ
เก้าแปดแปดครับ
มึงได้มากี่อันเติมไปเท่าไหร่
ตรงนี้ต่อ
ขอบคุณครับ ได้มาสิบสามล้านครับ
ไม่มึงเติมไปเท่าไหร่ ได้มากี่อัน
ได้มาลูกเดียวครับได้มาเม็ดเดียว
โกหกไอ้เหี้ย
เม็ดเดียวจริงๆพี่เม็ดเดียว
มึงเติมไปเท่าไหร่
รีตอร์เติมเท่าไหร่
หมื่นหมื่นลูกครับหมื่นลูก
โอ้ยฟาดแสนหนึ่งได้เม็ดหนึ่งเนี่ยนะ
เออได้น้อยพี่ได้น้อย
แต่ยากจริงพี่
เหรียญ skin เกล
เหี้ย
หนูเดา
หมดแล้วเกล
อ๋อ
ไปซื้อต่อแล้วสิ
ไม่แต่ว่ากาชายังไม่ปิดขายนะครับพี่พี่จะเติม
ขายต่อเปล่า
ล้านสิบสามล้านครับ
สามสิบล้าน
ตอนหนูค้างไว้ก่อนนะแม่ลูกผ่อนเอา
ไว้ลุงรับให้
พี่ชื่ออะไรครับ
ครับสกอตครับสกอตครับ
โอเคครับ
ทำไมมึงเป็นอะไรกับเพื่อนกู
ไม่มีอะไรพี่โอ้โหพี่ก็จะหาเรื่องอย่างเดียวเลยเว้ย
เพื่อนพี่ไปแดกที่อะไรมาวันเนี้ย
ไอเกียร์เหรอมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วช่วง
แดกดุชิบหายช่วงนี้
ดูแบบผันเปลี่ยนไงแล้วมันก็ไม่ได้กินกล้วยด้วยช่วงนี้มีเสกเสกกล้วยให้มันกินหน่อยได้ไหมดูดิมันกุนกินแล้วเนี่ยไอ้ลอยไอ้ลอยดูดิถ้ามึงไม่เอากล้วยให้มันกินกูตายนะเว้ยไอ้ลอยไอ้ลอยมึงไม่ให้กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าก็ได้ถ้าไม่มีกล้วยหอม
พิมพ์ไม่ทันพิมพ์ไม่ทันพิมพ์ไม่ทัน
กล้วยน้ำหอมไอ้ไม่กล้วยน้ำหอมพี่อะไรกล้วยน้ำว้าก็ได้มันจะฆ่ากูแล้วไอ้ลอยไอ้ลอยกล้วยต้องเดี๋ยวนี้ต้องเดี๋ยวนี้ไอ้ลอยเสกกล้วยให้มันแดกเอากล้วยให้มันแดกเอากล้วยให้มันกินไอ้ลอยกูจะไปแล้ว
<laughs>
โอ้โหดีนะ ทีบตาย
พี่ชุบเลยพี่ชุบเลยพี่ชุบ
เหี้ยกูทีบตาย
สัตว์
เหี้ยดอกท้ายแม่งโคตรเท่เลยว่ะ
ที่หมอเขาหินอยู่หน้า
เออกูรู้ โหล
โอ้
จะไปไหนหรือเปล่าไอเกลจะพาไปทำอะไรก่อนหรือเปล่า ไอเกลพาไปทำอะไรก่อนไหมไปหาอะไรทำ
ป๊าเดี๋ยวหนูพาไปหาอะไรทำเวร
เคเคเค
เกลเกลขับเลย หนึ่งสาม
เออ
ไม่ออกอ่ะฉันไม่ออกแล้ว
คนทำงานดีทุกอย่างดีแต่กลับ toxic คุมอารมณ์ไม่ได้ ผมว่าไม่ให้ผ่าน มีหลายปัจจัยครับ ก็คงเข้าใจแล้วนะงั้นนะ
ครับครับพอพอเข้าใจครับ
ต่อนู่นก็ได้
อ่านี่คือหมอกรุ๊ปที่จะสอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเคนจิกับสวิตตี้อ่ะไปไปรับเรื่องไอไอเคนจิก็ได้เคนจิไปรับเรื่องสอบตรงนู้นแล้วเดี๋ยว ใครจะเป็นคนสอบก็ตกลงกันเอง